อย่างแรกเลยคำถามที่ผมได้รับบ่อยก็คือเรื่องของแรงดึงกี่ปอนด์ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของความเร็วลูกนะครับ ตัวนี้ factor แน่นอนอยู่แล้วครับว่า มีผลต่อการทำลายล้างหรือการยิงนะครับ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองเนี่ยก็คือน้ำหนักของลูกครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมนายซิกนาวจากร้าน Signal Sport นะครับ มาวันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวอะไรมาพูดคุยกันไม่พ้นไปจากเรื่องหน้าไม้นะครับ ก่อนที่เราจะคุยเรื่องเจ้าของเล่นของเราหลักแสน ในกล่องนี้ซึ่งเป็นล็อตใหม่ที่ผมเพิ่งได้รับมาของรุ่นปี 2025 คือปีนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องที่ตอบคำถามหลาย ๆ ท่านที่ถามเข้ามาตลอดเวลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ หลาย ๆ ท่านก็ยังไม่เข้าใจในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องของสมรรถนะของหน้าไม้ให้ฟังกันนะครับ อย่างแรกเลยคำถามที่ผมได้รับบ่อยก็คือเรื่องของแรงดึงกี่ปอนด์ นะครับ ความเร็วลูกเท่าไหร่นะครับ ระยะ stroke ระยะชักอะไรยังไงเข้ามาค่อนข้างจะ ซ้ำๆกันตลอดเวลานะครับ อย่างแรกเลยที่พูดเรื่องของแรงดึงกี่ปอนด์อะไรพวกนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ หน้าไม้ที่ผลิตในประเทศเดียวกัน อย่างแรงดึงเท่ากันอย่าง 80 ปอนด์อย่างเงี้ยผมพูดเลยก็ได้เป็นพวกอุปกรณ์ที่ผลิตในประเทศไต้หวันนะครับ ก็ แต่ละยี่ห้อนะครับ ก็ผลิตในประเทศเดียวกันแต่ทำความเร็วได้ไม่เท่ากันนะครับ ในคันสอน 80 ปอนด์เท่ากันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของความเร็วลูกนะครับ ความเร็วเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เนี่ยไอ้คันศรที่เท่ากันอย่างที่บอกครับ ยังทำความเร็วได้ไม่เท่ากันนะครับ ในอุปกรณ์แต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อที่วางขายกันอยู่ในท้องตลาดนะครับทำไม 80 ปอนด์ตัวนี้ได้เกิน 200 อีกยี่ห้อหนึ่งทำไมไม่ถึง 200 อะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรื่องที่เป็น factor หลักๆสำคัญเลย ผมว่ามันจะมีอยู่ 2 อย่างที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับ อย่างแรกเลยเรื่องของความเร็วลูกเนี่ยตัวนี้ factor แน่นอนอยู่แล้วครับว่า มีผลต่อการทำลายล้างหรือการยิงนะครับ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองเนี่ยก็คือน้ำหนักของลูกครับ ผมเปรียบเทียบง่ายๆ อย่างลูกดอก2ลูกเนี้ย ตัวเนี้ยในอุปกรณ์บางรุ่นนะครับ ก็ใช้ขนาดนี้อาจจะได้ไม่ถึง 400 ในขณะที่ จะให้เกิน 400 ไปเนี่ย จะต้องใช้เป็นขนาดที่เล็กกว่านี้ที่เรียกกันว่าลูกสั้นนะครับ ตัวนั้นน้ำหนักจะประมาณ100 เกรน อย่างตัวเนี้ย ความเร็วทำได้ถึง 400 กว่า แต่ว่าน้ำหนักมันปาเข้าไป 400 เกรนนะครับ ไอ้คำว่าความเร็วเนี่ยหน่วยมันก็เป็นฟุต per sec หรือว่าฟุตต่อวินาทีนะครับ ส่วนขนาดที่ต่างกันอย่าง100กับ 400 อย่างเงี้ยนะครับ ผมอยากให้นึกถึงภาพที่เราขับรถด้วยความเร็วเท่ากัน อย่างตัวเนี้ยเป็นมอเตอร์ไซค์สักคันที่วิ่ง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่เจ้าตัวเนี้ย มันขนาดใหญ่กว่า แต่วิ่งด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากัน เหมือนรถมอเตอร์ไซค์วิ่งความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปชนกำแพง นะครับ กับรถ 10 ล้อ ซึ่งวิ่งความเร็วด้วย ด้วยความเร็วที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากัน แล้วไปชนกำแพงเข้า ผมอยากจะให้ท่านเห็นภาพที่ชัดเจนว่าตัวไหนจะทำความเสียหายให้กับกำแพงได้มากกว่ากันนะครับ ตรงนี้คงจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับ เรื่องของความเร็วเรื่องของอะไรต่างๆ ก็เคยบอกว่าจะ แนะนำเรื่องสูตรเรื่องอะไรในการคำนวณให้นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะมีมา เที่ยวนี้เราคงจะยังไม่ได้มายิงเปรียบเทียบอะไรกันให้ดูเห็นภาพชัดเจนในขนาดนั้นนะครับ แต่เร็วๆนี้นะครับคลิปต่อไปคิดว่ามีแน่ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเรื่องของความเร็วที่เท่ากันนะครับ กับ น้ำหนักลูกที่ไม่เท่ากัน ก็คงจะพอเห็นภาพกันแล้วจากที่ผมปรารภให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ เรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่วิ่ง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับรถ10ล้อที่วิ่ง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใครในชนกำแพงได้พังมากกว่ากันครับนะครับโอเคครับเราจบเรื่องลูกดอกกันไว้แค่นี้ก่อน ไว้เที่ยวหน้าเดี๋ยวเรามาทดสอบแล้วก็คุยกันเรื่องพวกนี้อีกทีหนึ่งแต่วันนี้เรื่องสำคัญที่ผมจะต้องเอามา เล่าให้ฟังนะครับอธิบายให้ฟังก็คือว่าเรื่องของเจ้าหน้าไม้ตัวนี้ครับแน่นอนครับมีเข้ามาแล้วสำหรับเจ้าTX 28 ของ 10 Point สำหรับปี 2025 นี้นี่คือล็อตแรกนะครับ เดี๋ยวผมคงจะต้อง QC คือ ตรวจสอบให้ท่านลูกค้าที่ทางทีมงานเขามอบหมายมาอีกแล้วครับให้ผมQC ให้หน่อยสำหรับรุ่นใหม่ๆไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวจัดการให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจบกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำคลิปต่อไปกันเลยด้วยการ unbox ตัวนี้ครับพบกันครับสวัสดีครับ